มื้อนี้เลิกงานตะเว็นจักหน่อยครับผม พอดีมาส่งพัสดุทั้งวัดตาดเข่ง วัดดอยสวรรค์ครับ เห็นหน่อไม้เพิ่นหลายพี่น้อง ข้างทาง เลยสิมาหาหน่อไม้จัก 10 หน่อ 20 หน่อนี่พี่น้อง พอได้ไปแกงพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับผม มีบ่ดอกคือ มันคือฮกแต่พี่น้องในป่านี่ไหม นี่พี่น้อง ได้เห็นสองหน่ออยู่ครับผม โอ้ย ขอนี่เด้อ เอาหน่อไม้ไป ไปตะแกงพี่น้อง นี่ครับ ได้สองหน่ออยู่ นี่ครับ หน่อไม้ หลายดอกครับ จักสองสามหน่อก็ไคอยู่ดอก ยังบ่มีก็ได้ หน่อน้อยๆ ครับผม อีกสองหน่อครับผม ไปไหมพี่น้อง ฮกหลาย โอ้ เป็นป่าดงดิบโลดครับผม มีหน่อบ่หน่อ พอดีมาส่งพัสดุพี่น้อง โอ้ พี่ เห็นหน่อนึงครับผม เห็นบ่หน่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาหม่องตั้งกล้องกันครับผม นี่ครับ หน่องามๆ เลยครับนี่ บ่เคยหาหน่อไม้ดอกครับผม พอดีผ่านมาทางนี้พี่น้อง เป็นการมีหน่อไม้อยู่ มากินข้างทางเลยครับผม หลายหน่ออยู่พี่น้องข้างใน อู้ย นี่เข้าไปได้หน่อนี่เนาะ ฮกแท้ พุ้นครับ อยู่ในพุ้นครับ อยู่เลิกๆ โอ้ เอาก็เลิกงาน สิบ่ได้แกงนี่บ่พี่น้อง ยุงก็หลายหลายครับผม เข้ามาในป่ามีแต่ยุงครับ นี่อีกสองหน่อครับผม ครับ หน่อพอดีงามเลยครับผม สำนัก โอ้ ผมอีกหน่อนึงครับผม เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย คือไกลพุ่นครับ หกแฮงพี่น้องเอ้ย ป่าพี่น้อง เป็นป่าดงดิบอยู่ โอ้ หกเต็ม โอ้ นี่เราพี่น้อง เดี๋ยวอีกหน่อนึงครับ โอ้ย หกแฮง โอ้ เนี่ยมาเห็นอยู่ ตาลายบ่ โอ้ย ยุงหลายพี่น้อง ยุงหลายแฮง โอ้ย ยุงหลาย ยุงหลาย หน่อน้อยๆ พี่น้อง เอาโลดครับ ว่าแต่ได้แกงพี่น้อง ป่าคักๆ เลยครับผม มีแต่ยุง โอ้ย ได้อีกจักหน่อก็น่านี่ พี่น้อง หน่อบ่ใหญ่หรอก เอาโลดครับ ดีเด้อพี่น้อง ซ้ำนี่ หน่อน้อยๆ นี่พอดีเลย หน่อน้อยๆ แหนงมันบ่ค่อยนั่ง บ่แม่นครับ มีแต่เสียงยุง นี่หน่อหนึ่งครับผม ผมงามครับผม หน่อไม้ผมงาม โอ้ย ก็มีแหน่อยู่พี่น้อง พอได้อยากได้กินอยู่แล้วครับ สองหน่อ นี่ครับ พอดีงามเลยครับผม เอาเลยพี่น้องนะ นี่ก็หน่อไม้กันแล้วครับผม โอเค ได้สามแล้วครับบัดนี้ ได้สามหน่อเลยครับผม งามๆ ครับ เบิ่งพี่น้อง มีแต่ป่าไผ่ครับผม ไผ่ไร่ครับผม เขาเอิ้นไม้ไผ่ไร่ เป็นป่าดงดิบอยู่ครับ เข้าไปข้างในยุงหลายแฮงครับผม ยุงหลายแฮง มีอยู่บ่เนาะทางนี้ นี่ครับ เป็นหน่อเป็นแหนงอยู่ครับนี่ ต้นนี้ก็แกงได้พี่น้องนะ นี่ครับ จังซี่ไปทุบเป๊ะๆ เลยครับ แกงเลยครับ มีแต่ป่าไผ่พี่น้อง แต่ก็มีคนหาเราแล้วครับ อันอยู่ข้างทางพี่น้อง เอา ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย พออยากพอกินอยู่ครับผม บ่ต้องเอาหลายครับ เอาข้างทางเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งบัดนี้ หาอยู่ประมาณ 10 นาที 20 นาทีครับผม เบิ่งฮอยเขาเจ้ามาสับครับ โอ้ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง นี่ครับ ได้แกงหนึ่งอยู่ ได้แกงหนึ่งอยู่แล้วพี่น้อง เอา มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ช่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง มาส่งพัสดุพี่น้อง ได้เห็นหน่อไม้มื้อเช้านี่ ก็เลยอยากเอาไปแกงกินฮ้อนว่าซั่นครับผม เพราะบ่ได้ซื้อกับข้าวปานใดแน่ว่าซั่นดอกว่า นี่แหละครับ หากินอีสานบ้านแต่เฮาครับ หากินแนวนี้แหละพี่น้อง หากินง่ายๆ นี่ครับ หากินปูกินปลา กินหน่อไม้หน่อไหลไปซะแล้วครับผม โอเคครับพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ